อาร์เซนอลกับบททดสอบขุมกำลังหลังบูกาโย่ ซาก้าบาดเจ็บ ชัยชนะ 4-0 เหนือลีดส์ยูไนเต็ด สะท้อนชัดครับว่าทีมยังรักษามาตรฐานได้แม้ต้องเสียซาก้าจากอาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงวอร์มอัพ การปรับเกมฉุกเฉินได้ผลเมื่อโนนี่มาดูเอเก้ถูกส่งลงเป็นตัวจริง เติมพลังเกมรุกทางฝั่งขวาด้วยความเร็วและความกล้าเล่นทำให้แนวรับคู่แข่งรับมือไม่ทัน อาการของซาก้าไม่รุนแรงแต่อาจจะต้องพักถึง 3 สัปดาห์ ช่วงเวลานี้จึงเป็นบททดสอบสำคัญของอาร์เตต้าในการบริหารขุมกำลัง หลังพึ่งพาทีมทะลุเข้าชิงคาราบาวคัพจากการเอาชนะเชลซี ด้วยสกอร์รวม 4-2 และยังมีโปรแกรมถี่รออยู่ทั้งเกมลีกและ FA ครับจากฟอร์มล่าสุดครับการโรเตชันไม่ได้ลดคุณภาพลง ผู้เล่นหลายรายพร้อมที่จะทดแทนได้ทันที การขาดซาก้าอาจไม่ใช่วิกฤต หากอาร์เซนอลยังรักษาสมดุลของเกมและความเฉียบคมได้อย่างต่อเนื่อง